ถานที่อย่างที่คุณประธานได้ย้ำบุคคลสถานที่ สิ่งดีงามทั้งหลายเนี่ยถ้าเราจำ สิ่งเหล่านี้ไว้มันจะประทับใจและสามารถไปพูดต่อ ไปคุยได้อีกมากมายซึ่งก็จะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงก็ขอขอบคุณในนามของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนาโยงจังหวัดตรังก็ขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ
อยากจะขออนุญาตท่านถ่ายรูปตรงนี้ ส่วนมากจะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่าน นายอำเภอนาโยงจังหวัดตรังครับนายกมลประเสริฐกุล นะครับได้นำคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็แกนนำพี่น้องชาวนาโยง มาดูการทำงานของบ้านบ่อมะกรูดนะครับแล้วก็วันนี้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหลายเรื่องเลยครับโดยเฉพาะท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีข้อคิดเห็นแล้วก็แนวทางการทำงานร่วมกันนะครับเราวันนี้เราผูกมิตรความสัมพันธ์กันพิธีพิเศษครับวันนี้เราบอกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำหมดเลยครับให้ยกนิ้วให้เรื่องของความชื่นชมให้ปรบมืออะไรแสดงว่าพี่น้องนายงเนี่ย เริ่มที่จะรักพี่น้องชาวบ้านบ่อมะกรูดเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราความสัมพันธ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วครับก็จะมีเรื่องของการแสดงความรู้สึกอยากจะถามนายนะครับนายกมลประเสริฐกุลนะครับนายอำเภอนายงครับมาบ้านบ่อมะกรูดแล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็ท่านอยากจะถ่ายทอดให้พี่น้องทั้งโลกเลยครับทั้งประเทศไทยได้ชมว่ามีอะไรบ้างที่บ้านบ่อมะกรูดครับเรียนเชิญครับนายครับ
ครับขอบคุณครับก็ ผมกับคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอนาโยงนะครับก็ได้มาดูศูนย์เรียนรู้ ซึ่งมีเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณแม่แผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดนะครับ หมู่บ้านสายรักแห่งครอบครัว โครงการกิจกรรมในการพัฒนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนของหมู่บ้าน หรือว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จนะครับเมื่อประสบความสำเร็จแล้วนี่ ก็สามารถที่จะเผยแพร่ให้พี่น้อง ทั้งใน อำเภอนี้นะครับ อำเภอใกล้เคียงรวมทั้งจังหวัดในภาคกลางก็ดี ทุกจังหวัดในภูมิภาคของประเทศไทยก็ว่าได้ ซึ่งความสำเร็จนี้ เบื้องหลังความสำเร็จนั้นอาศัยความ อาสาสมัครความตั้งใจความเสียสละความทุ่มเทนะครับเพื่อต้องการที่ให้การแก้ปัญหาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นวาระแห่งชาติทำอย่างไรพี่น้องประชาชนคนไทยนั้น ห่างไกลจากยาเสพติดซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเพราะเรานั้นเรามีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนในปีกว่าๆข้างหน้าแล้ว ประเทศไทยต้องมีความเข้มแข็งครับ การที่ประเทศไทยมีความเข้มแข็งได้ต้องมีฐานที่มาจากพี่น้องประชาชนครับจังหวัดเข้มแข็งอำเภอเข้มแข็งตำบลเข้มแข็งหมู่บ้านเข้มแข็ง ชุมชนเข้มแข็งและพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนั้น มีความพร้อมครับมีความสามารถในการที่จะช่วยคิดช่วยทำเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดให้ได้นะครับและก็ เมื่อแก้ได้แล้วนี่จะทำให้สังคมเรานั้นมีความสงบสุขครับมีความสุขให้ได้ ตรังเองนั้นเราก็เป็นเมืองแห่งความสุขซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้การจังหวัดธีรยุทธ์เหลี่ยมตระกูล ซึ่งเราก็พยายามที่จะพัฒนา หมู่บ้านตำบลของเราโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่อำเภอนาโยงนั้นให้มีความสุขให้ได้วันนี้ได้มาเยี่ยมพี่น้องบ้านบ่อมะกรูดนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องในการที่จะแก้ปัญหายาเสพติดด้วยกัน ในอนาคตก็จะเป็นเครือข่ายที่ดีแต่วันนี้เรานับเป็นพี่น้องกันแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้มาเยี่ยมเยียน คนที่ได้รู้จักกันมีสิ่งที่ดีงามเป็นต้นแบบที่ดี พวกเราเองนั้นก็ภูมิใจนะครับแล้วก็คิดว่าในส่วนที่ เป็นวาระแห่งชาติก็จะได้ช่วยกันทำงานต่อไปก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่มีโอกาสได้มาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้อง ชาวบ้านบ่อมะกรูดครับสวัสดีครับ
อยากจะให้พบกับทางประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกท่านหนึ่งครับเชิญครับ
ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ พวกทีมงานกับผมครับก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาเยี่ยม <coughs> แล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์จากมาเยี่ยมครั้งนี้มากมายเหลือเกินนะครับมันมีบทกลอนอยู่บทหนึ่งนะครับที่มันเกี่ยวพันกับ การทำงานนะครับก็บอกว่าชีวิตนั้นสั้นนิดก่อนปิดฉาก มีดีกว่าโลกบ้างสักอย่างไหม เพื่อคนลือชื่อกำจายหลังตายไป จึงจะไม่เสียทีที่เกิดมาครับครับผมขอบอกอย่างนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านคลองอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ
ขอบคุณมาก